สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้จิ๊บจะมา cast เกม เย้ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในการ cast เกมค่ะ ก็คือเดี๋ยวเออวันหลังนะคะจิ๊บจะมารับคำท้าเล่นเกม Minecraft ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่นเกมง่ายๆก่อนนะคะ เป็นเกมเอ่อ Talking Tom Jet Ski อะไรสักอย่างนะคะ คือจิ๊บจำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ก็ โอเคนะคะ จะเล่นได้ไม่นานมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจิ๊บจะไปทานข้าวแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็ อืม อันนี้นะคะเราก็จะต้องอ้อลืมบอกไปนะคะ ว่าวันนี้จิ๊บใช้แอปใหม่เพื่อถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ ใช้เป็นแอปสำหรับ cast เกมนะคะ บันทึกหน้าจอวิดีโอที่เป็นตัว เอ็ม เอ็ม เนี่ยนะคะ ตัว M นี่เลยนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ถ้ามีการเอาไปซุมอะไรกันเนี่ยเราซื้อ
จิ๊บจะขอ
สองตัว
เออ
คุ้มแล้วเนาะ
เอาเจ้าแมวตัวนี้นะคะจำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะ มีชื่อนะ
ถ้าเตรียมตัวขนาด
ก็ที่เคยสัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าหลายคลิปแล้วค่ะ หลายคลิปมานานแล้วนะคะ ก็ว่าจะมาเล่นเกมที่ทอมสกีอะไรนี้ให้ดูนะคะ
กันเอง
ว้า ก็ channel จิ๊บนะคะ อาจจะไม่ค่อยมี cast เกมใช่ไหมคะ ต่อไปจะมา cast ให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ มา cast เยอะๆเลยนะคะ ก็คอยติดตามชมกันนะคะ
สองเจ้า
โอ้ เกมนี้มันก็ดังมาตั้งนานแล้วนะ ว้าว
ขายดี เดี๋ยวนี้ไม่มีลงน้ำตาลไปเยอะ
โฆษณาเหรอ <laughs> โฆษณานะคะ ขออภัยด้วยนะ
หมอนมาอีแซมเป็นไงอ่อนนะ
เอาตัวผู้ชายบ้างนะคะ อันนี้ชื่อ Talking Tom ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ยเจอเรือนะคะ เรือนี่ตัวทำให้เราโดนชนง่าย อ้าย ไม่ได้ชนจริงๆ อ้าย อ้าย ขอโทษนะคะ มีคนไลน์มานะ
ใบอ่อนยางพารา ของใบอ่อน
โอ้ย นะ เราไลน์มาบอกโทรหาไม่ติด <laughs> เราเล่นเกมอยู่ <laughs>
น่าสงสารนะกินไปเก็บกินยางชีวิตมีลม
เออ
กินกินแตก อ่อน วันนี้ผมกับลุงหมูชาวบ้านหนองไม้หอมในตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดจะเข้าไปใน้สวนยางพาราเพื่อไปเก็บยอดอ่อนยางพาราพันธุ์พื้นเมือง
อ้ายตายซะแล ว โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้จิ๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเล่นไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
เอากลับไปทำอาหารเพาะถิ่นเพื่อครองตลาด ซึ่งเขาสืบทอดวิธีกันมากว่าร้อยปีแล้วครับ
จะไปทานข้าวแล้วนะคะ วันนี้มาทดลองแอปใหม่ที่มา cast เกมหน้าจอวิดีโอเฉยๆนะคะ
วิธีการเลือกลุงหมูแนะนำว่าให้ดูตามรากอ่อนอายุไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
ก็วันหลังจะหาโอกาสมา cast เกมเยอะๆเลยนะคะ โอเคคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบา
ลักษณะยอดและใบถ้าหากเป็นยอดอ่อนของพันธุ์พื้นเมืองแล้ว
ย
สีของใบจะออกสีเขียวนวล
ทำคลิปไม่ดีขอโทษด้วยนะคะ